สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับมีคนเคยกล่าวไว้ว่าผัดกะเพราเป็นอาหารสิ้นคิดแต่ผมว่ามันคือเมนูยอดฮิตของชาวไทยนะครับในวันนี้ผมไม่ได้ทำผัดกะเพราหมูหรือกะเพราไก่แต่ผมจะมาทำกระเพรากุ้งตัวใหญ่ๆให้ท่านชมครับก่อนที่เราจะไปทำผัดกะเพรากุ้งเราไปหาวัตถุดิบที่ขาดไปนั่นคือใบกะเพรานั่นเองนะครับโอเคครับไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับนั่นคือต้นกะเพราของเรานั่นเองครับ ดูครับ ไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับ แวบ อยู่ตรงนี้เองครับโอ้โห ไก่แต่ไก่หวานครับ เดินมาสามเก้าก็ถึงพอแล้วจากขั้นมานี่ครับโอเคครับเก็บใบกะเพรากันเลยครับโอ้โหอยู่หน้าบ้านแค่นี้เองครับ เก็บไปหมกพอกินนะครับเนาะแวบนี่นะครับแค่นี้ก็คงจะพอเพียงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกะเพรากันเลยครับโอเคครับตอนนี้กระทะห้อนแล้วครับพอนออกจุ่มๆครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ตอนนี้น้ำมันหมูมดนะครับ มดก็ใส่น้ำมันพืชกันแล้วกันครับ ว้าว ครับ ค่อยๆเคลียร์ไข่ครับ ผมก็จะเอาไข่แดงซุกนะครับเนาะ เอาให้มันเป็น ยิบๆหน่อยๆครับ อ้าวโห เรียบร้อยครับ พอครับเดี๋ยวปิดไฟครับเดี๋ยวซุกลงไปครับ ตอนนี้เราก็มาตักโปะข้าวของไว้ก่อนเลยครับโอ้โห หมูละทายคลิปนะครับ ข้าวเจ้าจะเป็นข้าวตอนแล้วครับ โปะข้าวรอไว้ก่อนเลยครับโอ้โหเห็นไหมครับ ไข่ดาวราวาของผมครับเปิดไฟปานกลางครับใส่พริกกระเทียมทุบยาของเราลงไปเลยครับ อืม ตอนนี้นะครับกลิ่นมันจะออกนะครับ ไฟเป็นแห้งล่ำนะครับพริกมันจะไหม้เนาะ ใส่มันหอยลงไปครับ กุ้งเรามีประมาณ สิบกว่าตัวเนาะน้ำมันหอยสัก สองช้อนโต๊ะ แล้วกันนะครับเอาแถมหน่อยแถมหน่อย แถมตลอดครับเชฟกระทะผี ทุกปีนะครับหรือผงปรุงรสก็ประมาณสัก หนึ่งช้อนชาแล้วกันนะครับ ใส่หลายมันจะเค็มเนาะ ใส่ ผงปรุงรสแล้วผมต้องใส่ชูรสแล้วนะครับเดี๋ยวผมมัวท่านล้นแล้วก็อย่าหาผมบัดเตือนนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ น้ำแห้งเติมน้ำเข้าไปหน่อยครับ ใส่น้ำซุปก็ดีนะครับแต่พอดีไม่มีครับ สูตรผมนี่ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยนะครับ ชอบครับมันหอมดีครับใครไปชอบต้องใส่ครับ คนเฮามากเหมือนกันครับ น้ำแห้งใช่ไหมเติมน้ำไปหน่อยครับ น้ำตาลสักเล็กน้อยนะครับประมาณสัก อ่า บ่เกินหนึ่งช้อนชานะครับเนาะประมาณนะ ใส่ลายมันหวานมันล้ำนะครับเนาะ ต่อไปครับกุ้งของเขาครับลงนะครับ เร่งไฟหน่อยครับ อันนี้ใส่น้ำปลาลงไปครับ กะดูนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชิมรสดูครับ ใส่เยอะนะครับเค็มแล้วมันแก้ยาก โอเคครับชิมรสดูก่อนครับ อืม อร่อยแล้วฮะใบกะเพราของเราลงไปเลยครับ เหลือไว้แต่งหน้านิดนึงครับ เร่งไฟแห้งๆครับ แล้วครับผัดให้มันสลดครับ โอ้โห สุดยอดน่ากินทุกทีนะครับ ตัวนี้ก็มาตักใส่จานนะครับโอ้จะเลือกกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่วางไว้ครับ เอามันราดด้วยครับนี่ โอ้สุดยอดครับ ว้าว น่ากินมากๆเลยครับโอ้โหเดี๋ยวใส่ใบกะเพราโรยหน้าอีกนิดนึงครับ โอ้สุดยอดครับโอเคไปกินกันเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผัดกะเพรากุ้งของเรานะครับโอ้โหดูครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับโอเคเริ่มกินกันเลยครับ นี่ นี่ใช้ช้อนส้อมนะครับโอ้โหเป็นผู้ดีนิดนึงนะครับเพิ่มความเผ็ดสะใจครับน้ำพริกกะปิกับปลาแขว้งนะครับที่เก็บมาสดๆตะกี้นี่ แล้วก็ผัดกะเพราขาดไม่ได้เลยคือพริกน้ำปลานะครับนี่พริกน้ำปลามะนาวนะครับใส่หอมแดงด้วยนะครับ เด็ดปลาแขว้งลงไปครับ เก็บมาสดๆจากต้นครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะเล่นจากไข่ก่อนนะครับวิธีกินไข่ดาวที่ถูกต้องครับ นี่ครับ ไข่ดาวลาวาของเราครับราดพริกน้ำปลาลงไปครับ เจาะอย่างนี้เลยครับ นี่คือวิธีกินที่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องและสะใจครับ นี่ครับ นี่ครับไข่หลุดร่อนออกมาเลยครับ อืม กินครับ อืม พอครับผมต้องทอดด้วยซุปนัก มันเหมาะครับ มันเป็นเยิ้มๆลาวาเนี่ยอร่อยครับ ทีนี้เราจะมาดูเจ้าตัวกุ้งครับดูครับท่อตัวใหญ่ๆครับนี่พริกน้ำปลาราดลงไปครับ กลับมาอีกเลยก็ได้ครับ กลับหางมันกินนะครับ อืม ต่อไปครับชิมเข้ากับน้ำกะเพราหน่อยครับ หัวกุ้ง อืม มันเลยครับเอากับแต่งแก้เลี่ยนหน่อยครับนี่ อืม นี่นะครับมีทั้งกุ้งใบกะเพราพริกแล้วก็ พริกน้ำปลามีหอมแดงมีกระเทียมนะครับไปสูตรเลยนะครับ หยอกครับ โอเคครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับอย่างไรก็ลองมาทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ